ที่เด็ดของเราก็ต้องร้องเพลงสามภาษาสิคะ
ก็ต้องโชว์ร้องเพลงสามภาษาสิครับพี่
ร้องเพลงสามภาษาอยู่แล้วค่ะ
ช่วยชิงเฉียงมอยชิงมันช่วยอ่ะช่วยชิงไปเชี่ยวโนช่วย และแน่นอนครับวันนี้จะขอพาทุกคนมารู้จักกับภาษา แต่ภาษาเนี่ยไม่ได้ธรรมดาครับ เพราะเป็นการร้องเพลง โอ้ยร้องเพลงถึง3ภาษาด้วยกัน จะเป็นยังไงนั้น นี่เลยครับลุย
อยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น
และนี่แหละครับก็คือหนังหน้าของคนที่มีความสามารถด้านภาษาทำไมต้องมีนักร้องถึง3คนครับผม
เพราะเป็น3ภาษาครับ
ที่มาที่ไปทำไมถึงคิดเราอยากจะร้องเพลงกันตั้ง3ภาษา
เรียน3ภาษาครับ
คือภาษาอะไรบ้างครับ
ไทยอังกฤษจีนครับ
โรงเรียนของเราเนี่ยสาธิตปทุมเนี่ยเขาส่งเสริมด้านดนตรียังไงบ้าง
อย่างแรกก็ว่างๆเขาจะมีครีเอทีฟคือชั่วโมงว่างๆครับจะให้แบบจะไปเล่นดนตรีกันให้แบบฝึกเล่นกันเองอะไรเงี้ย
ให้พวกเราได้ไปทำสิ่งที่เราสนใจกัน
ना चाहूं सोना चांदी, ना चाहूं हीरा मोती, ये मेरे किस काम के। ना मांगू बंगला बाड़ी, ना मांगू घोड़ा गाड़ी, ये तो है बस नाम के। देती है दिल बदले में दिल के।
ไม่เปลี่ยนหัวไง
เปลี่ยนนิดนึงอ่ะ
คู่เรามาลงตัวมากเลยนะคุณเต้น
ทำไมอ่ะ
เหมือนกะปิน้ำปลาหวานน่ะกับมะม่วงเปรี้ยวเป็นขอเป็นมะม่วงเปรี้ยวได้ไหมอ่ะ
หนูก็เป็นน้ำปลาหวานใช่ไหม
ไม่ใช่แกเป็นได้แค่กะปิดำก็ดำกินตัวก็เหมือนกะปิเป็นกะปิอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้พี่จะไปถามว่าเด็กๆแถวนี้เนี่ยถ้าคิดว่าตัวเองเป็นเมนูอาหารอยากเป็นเมนูไหน ฮะอีกะปิ อยากเป็นอาหารเมนูไหน
ผัดผักบุ้ง
ทำไมถึงอยากเป็นผัดผักบุ้ง
ได้สายตาได้ดีๆฮะ
ถ้าเกิดว่าสาวๆเดินผ่านมาพอดีตรงนี้จะหันไปมองสาวๆด้วยสายตาอันหวานเยิ้มแบบนี้ครับ
โดนัทครับ
อย่าทำไมอ่ะ
ชอบวงกลมเมรู
เป็นกล้วยครับ
ครับ
กินกล้วยกันไหมครับกินครับ
อยากเป็นนมสดค่ะ เพราะหนูสดจากเตาค่ะ
เป็นกุ้งเต้นค่ะ เพราะหนูเต้นเหมือนโคโยตี้ค่ะ หนูแซ่บนอแซ่บนอ
อยากเป็นอะไรอ่ะ
อยากเป็นแพนเค้ก
ทำไมอ่ะ
ก็สวยอ่ะ
ใครสวย
ก็สวยเหมือนเขาอ่ะ
คิดว่าแพนเค้กเหมือนเราตรงไหนบ้าง
เหมือนทุกอย่างเลย
และแฟชั่นเซ็ตชุดต่อไปจากแพนเค้ก
Boy, you know I'm kinda tipsy. I got all the dolls with me. You know how the models get me. We gon' have some fun.
น้ำแข็งโดนฟันแล้วมันเสียวครับ
เคยเสียวยัง
ยังยัง
คิดว่าเราจะเสียวเมื่อไหร่ดี
อีกไม่นาน นมก็แล้วกันชอบกินนม
เวลาไหนที่เหมาะแก่การกินนม
ตอนฝนตก
เกี่ยวไหมว่าเสียงฝนดังมันจะทำให้ไม่ได้ยินเสียงเรา
โอ้
ฮะ
พี่รู้ทันแล้วเนี่ยรู้ทันแล้วเนี่ยรู้ทันแล้วเนี่ย
ไก่ทอดค่ะ
อีแก้วปิ่งไก่ ท้ายวัดมะวึง
แต่ว่ากรอบนอกนุ่มในค่ะ
นี่เวลาทอดบอกเขาว่าอย่าทอดนานนะ เกรียมชา เกรียมชา
อยากเป็นปลากระป๋องครับ
ไม่อยากเป็นปลาป๋องอะ
เงียบดีครับ
อยากเป็นปลากระป๋องเพราะเงียบดี
ใช่
เงียบตั้งแต่แกบอกว่าอยากเป็นปลากระป๋องแล้วแหละ
อยากเป็นไข่ดาวครับ
ทำไมชอบกินไข่ดาวซะดำเลยฮะไหนยิงฟันให้ดูหน่อยดิ กลัวของเข้าอะต้องมีส่งมีสักอะไรด้วยกันอะไร
กันผีครับ
อันนี้กันผี อันนี้กันผีนะไอ้นี่ลายที่สองนี่กันอะไร
กันกูตีครับ
ลายนี้ลายนี้ลายนี้หนักเลยเรียกสักอะไร
กันรถชนครับ
สักกันรถชน
เป็นยำค่ะ เปรี้ยว
มันเปรี้ยวดี
กินตัว
กลิ่นตัว ปกติอาบน้ำมาวะเนี่ย
อาบค่ะ
อาบเดือนละกี่ครั้ง
อาบทุกเดือน
เลยเป็นปัญหาเราเป็นวัยรุ่นนะ ปัญหาเรื่องสิวหนักใจไหม
หนักใจค่ะ
หนักใจนะ นี่ พี่มีตัวช่วยพี่แนะนำ ฮีรูสกา Post Acne รับไป hiruscar Post Acne
ฮีรูสกา Post Acne สิวหายเมื่อไหร่จัดเต็ม ฮีรูสกา Post Acne สิวหายเมื่อไหร่จัดเต็ม
แต่สุดท้ายแล้วใครที่มีปัญหาหนักเรื่องของการกินเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลเอาเองช่วยไม่ได้นะฮะแต่ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของผิวหน้าก็ช่วยได้แน่นอนนะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียดการดูแลตัวเองได้นะครับที่ www.facebook.com/hiruscarpostacne นะครับส่วนใครอยากดูสกิดติ่งของเราเต็มๆง่ายๆครับ www.tvwaimun.com รวมถึงที่ youtube.com/tvwaimun โรงเรียนหน้าโรงเรียนไหนจะเป็นเป้าหมายในการสกิดติ่งของเราติดตามให้ดีนะครับคราวหน้าเจอกับแจ๊คไรเดอร์ได้ใหม่นะครับผมในสกิดติ่งฮา by hiruscar Post Acne และอย่าลืมนะครับสิวหายเมื่อไหร่จัดเต็มสวัสดีครับ